คิดว่าตัวเองโง่ให้ยืนขึ้นค่ะโง่จิสันทุกคนหนูคิดว่าตัวเองโง่เหรอลูกเอกว่าผมแค่ไม่อยากให้ครูยืนคนเดียวครับหนึ่งสองสามไปอ่ะแล้วทำไมสองคนนี้ไม่ไปล่ะลูกรูบอกว่าหนึ่งสองส ครูครับผมโดนครูสีตีครับเอ้าทำไมโดนตีล่ะลูกตอบคำถามไม่ได้ครับแค่ตอบไม่ได้คุณครูก็ตีเลยเนาะแล้วคุณครูถามว่าไงไก่กับไฟอะไรเกิดกวามกันครับคำถามบ้าๆแบบนี้ใครจะไปตอบได้วะแล้วหนูตอบคุณครูไปว่าไงหนูก็ตอบือนครูนี่แหละครับผมเลยโดนตี กูขี้โกหกคูไปโกหกอะไรหนูลูกเมื่อวานกูบอกว่าหกบวกสี่ได้สิบมาวันนี้กูบอกว่าห้าบวกห้าได้สิบมันไม่เท่ากกูหรอก ทไมไม่สบการบ้านลืมครับลืมตะล่อสมองยังไม่จำอะไรการบ้านเอาไว้บ้านตะล่อามหไ้บ้านเรียนยังไงป็นขี้ลืมขนาดนี้โ่อคะพลืมกระเป๋าไว้ที่โรงหาหาขอบใจค่ะพอืมแก้วน้ไว้ที่โรงครับ้วเหรอเรื่องลืมมืนเนเรื่องธรรมชาติใครๆก็ลืมได้ทั้งนั้นไไปะไรพวกเธอเคยเห็นผีกันไหม ไม่เคยเค่ะถ้าไม่เคยแสดงว่าผีมันไม่มีจริงลูกแล่วครูเคยเห็นสมองตัวเองไหมครับก็ไม่นะทำไมถนะ้าก็สแสดงว่าครูก็ไม่มีระหว่างเงินกับสมองหนูจะเลือกอะไรเลือกเงินค่ะแต่ถ้าเป็นครูคุณเลือกสมองนะแน่นอนค่ะทุกคนก็ต้องเลือกในสิ่งที่ตัวเองไม่มี <Media matte> นั่งลงแล้วทำข้อสอบได้ค่ะครูครับไหนครูบอกว่านั่งลงแล้วจะทำข้อสอบได้ครับผมนั่งมาชมั่วโมงหนึ่งแล้วยังทำไม่ได้สักข้อเลยครับ เลี้ตรงไปแลวเลี้ยวซ้ายครับมีทางเด่นที่เร็วกว่านี้ไหมเ้ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายครับ